ใครแม่งส่งอีนี่มาวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันตัวอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดเล่นนะ โทษทีเล่นกล้ามอยู่เนาะเอ้ยน่าเบื่อชิมัดไปดีกว่า เออ <laughs> เย็ดมัม นั่นมึงซ่อนจริงๆแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่าแกหลบจากฉันไม่ได้หรอกนะ ทีนี้ออกมาซะเถอะก่อนที่ฉันจะ ให้นาย นายเป็นพ่ออันไดเหรอ เย็บ พ่ออันไดนี่ตัวสูงจังเลย อืมนี่มึงเป็นคนหรือหมีควายวะเนี่ยแม่งจะทับกูตายอยู่แล้วเนี่ยแซนจะตายแล้ว เอ๊ะทำไมเรือวันนี้มันหนักแปลกๆสตอง เอาละทีนี้จงมาหยิบซะ ดาริง หยิบมาละ กูแดกจุดแบบ <laughs> นี่คงเป็นรายการสุดท้ายแล้วสินะ เมตาตอน เมตาตอนตอนแรกแม่งก็ใหญ่อยู่แล้วนะ แต่พอนี่มาทีแม่ง อย่างกับพ่อเลี้ยงลูกเลยโหยุดโด เอ๊ะผ้าห่มไม่พอ ไอ้สัตว์ประหลาดชั่วร้ายบังอาจมาทำลายผู้ที่น่าสงสารบริสุทธิ์แล้วก็เด็กบริสุทธิ์ แล้วก็เด็ก กูไม่เข้าใจเลยกูเป็นผัวมึงได้ไง อืม นายคือแอสเลลดีเมอร์ใช่ไหม ปล่อยฉันไปเถอะนะ โอ้กูตายแป๊บ